ชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยช่วงเวลาที่ผู้คนเข้ามาและออกไป บางคนอยู่ได้เพียงชั่วครู่แล้วจากไปอย่างเงียบเชียบ บางคนเคยใกล้ชิดสนิทสนม จนเรานึกไม่ถึงว่าวันหนึ่งจะต้องพลากจากกัน แต่แล้วเวลาก็พาทั้งสองคน ค่อยๆห่างออกจากกันโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งวันหนึ่งเราหันกลับไปมอง ผู้คนที่เคยคิดว่าจะอยู่ด้วยไปตลอด กลับกลายเป็นเพียงเงาจางๆในความทรงจำ มีช่วงเวลาที่เราต้องยืนมองคนที่เคยเป็นทุกอย่างในชีวิต เดินจากไปโดยไม่มีคำอำลา มีช่วงเวลาที่เราต้องปล่อยมือคนที่เคยจับมือกันมาอย่างแน่นแฟ้น เพราะรู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้ต้องการที่จะเดินไปด้วยกันอีกต่อไป และก็มีช่วงเวลาที่เราเองเป็นฝ่ายเลือก ที่จะถอยออกมาจากชีวิตของใครบางคน เพราะรู้สึกได้ว่าการอยู่ต่อไปจะไม่มีความหมายอีกแล้ว สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในช่องนิทานธรรม ช่องที่จะพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราวของชีวิตผ่านมุมมองของธรรมะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่ หรือเคยผ่านมาแล้ว นั่นคือเรื่องของการจากลาของคนในชีวิตเรา การที่ใครบางคนเดินออกจากชีวิตเรา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด มันไม่เคยเป็นเรื่องง่ายเลย เราอาจรู้สึกเจ็บปวด สับสน หรือแม้กระทั่งโกรธเคืองที่ถูกทิ้งไว้ เราอาจตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราทำผิดอะไรไป หรือเราขาดอะไรไป จนทำให้คนคนนั้นต้องจากเราไป บางครั้ง เราก็ยังคงยึดติดกับความทรงจำเก่าๆ หวังว่าสักวันหนึ่ง ทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ในทางธรรมะแล้ว การที่ใครบางคนเดินออกจากชีวิตเรา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เพราะความผิดพลาดของใครคนใดคนหนึ่งเสมอไป สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น คือการทำงานของกฎแห่งกรรมอันละเอียดอ่อน ที่กำลังจัดเรียงผู้คนในชีวิตเราให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันด้วย ความสัมพันธ์แต่ละอย่างเกิดขึ้นมาเพราะมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่พาเรามาพบกัน และเมื่อเหตุปัจจัยนั้นเปลี่ยนแปลงไป หรือสิ้นสุดลง ความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆเปลี่ยนรูปแบบไปตามธรรมชาติของมัน กรรมในความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่หลายคนเข้าใจ ไม่ได้หมายความเพียงแค่การกระทำในอดีตที่มาให้ผลในปัจจุบันเท่านั้น แต่กรรมยังทำหน้าที่เหมือนแรงแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนที่มีพลังงานคล้ายกันเข้ามาหากัน คนที่มีจิตใจที่สงบ มีเมตตา มีความเมตตากรุณา จะดึงดูดคนที่มีคุณสมบัติคล้ายกันเข้ามาในชีวิต ในทางกลับกัน คนที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความริษยา ความอิจฉา ก็จะดึงดูดคนที่มีพลังงานในทำนองเดียวกันเข้ามาเช่นกัน และเมื่อเราเริ่มพัฒนาตัวเอง เริ่มฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งขึ้น เริ่มมีสติมากขึ้น เริ่มปล่อยวางความยึดติดต่างๆ พลังงานภายในตัวเราก็จะเปลี่ยนไป และเมื่อพลังงานของเราเปลี่ยน คนที่เคยเข้ากันได้ดีในอดีต ก็อาจจะไม่เข้ากันได้อีกต่อไป เหมือนกับคลื่นวิทยุที่ปรับความถี่ไปอยู่คนละช่องทาง สัญญาณที่เคยรับส่งกันได้ชัดเจน ก็จะค่อยๆมีสัญญาณรบกวนมากขึ้น จนในที่สุดก็ขาดการติดต่อกันไป นี่คือสิ่งที่เรียกว่า กรรมคัดคน การที่ธรรมะจัดเรียงผู้คนในชีวิตเราให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ตามระดับจิตใจและการพัฒนาของแต่ละคน มันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่เป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้เติบโตไปตามเส้นทางของตนเอง ในพุทธศาสนา มีหลักธรรมข้อหนึ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกรรม หรือที่เรามักได้ยินว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่กฎแห่งกรรมนั้นลึกซึ้งกว่าที่เราเข้าใจกัน มันไม่ได้หมายความเพียงแค่การกระทำที่ผ่านมาจะส่งผลต่ออนาคตเท่านั้น แต่กรรมยังทำหน้าที่เป็นตัวกำหนดระดับพลังงานและความถี่ของจิตใจเราด้วย เมื่อเราทำความดี มีจิตใจที่สว่างไสว มีเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น พลังงานภายในตัวเราก็จะเปล่งออกมาในรูปแบบหนึ่ง และพลังงานนี้จะดึงดูดคนที่มีพลังงานใกล้เคียงกันเข้ามาในชีวิต เหมือนกับแม่เหล็กที่ขั้วเดียวกันดึงดูดกัน คนที่มีจิตใจดีงาม มักจะล้อมรอบไปด้วยคนที่มีจิตใจดีงามเช่นกัน ในทางกลับกัน หากเราเต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉา ความริษยา พลังงานที่เราปล่อยออกมา ก็จะมีลักษณะหนักหน่วง มืดมน และพลังงานนี้ก็จะดึงดูดคนที่มีพลังงานในลักษณะเดียวกัน เข้ามาหากัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงเจอแต่คนไม่ดีในชีวิต ไม่ใช่เพราะพวกเขาโชคร้าย แต่เป็นเพราะพลังงานภายในของพวกเขากำลังส่งสัญญาณออกไป เรียกหาคนที่มีพลังงานคล้ายกันมา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ใจของเราเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง รวมถึงคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราด้วย เมื่อใจเราเปลี่ยน โลกรอบตัวเราก็จะเปลี่ยนตาม คนที่เคยอยู่ด้วยได้ อาจจะอยู่ด้วยไม่ได้อีกต่อไป และคนใหม่ที่เหมาะสมกับพลังงานปัจจุบันของเรา ก็จะค่อยๆเข้ามาแทนที่ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหรือรุนแรง มันเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ละเอียดอ่อน จนบางครั้งเราไม่รู้ตัวเลยว่า มันกำลังเกิดขึ้น เริ่มจากการที่เรารู้สึกว่า การคุยกับคนคนนั้นไม่ลงตัวเหมือนเดิม เรื่องที่เคยคุยกันได้ทั้งวัน กลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจอีกต่อไป การพบกันที่เคยรอคอย กลับกลายเป็นภาระ ความรู้สึกที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นความเฉยเมย จนในที่สุด ทั้งสองฝ่ายก็ค่อยๆห่างเหินกันไป โดยไม่มีใครบังคับ นี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นการทำงานของธรรมะที่กำลังจัดเรียงทุกอย่างให้อยู่ในที่ที่ควรจะเป็น เหมือนกับแม่น้ำที่ไหลไปตามธรรมชาติของมัน น้ำบางส่วนจะแยกออกไปตามทางแยก น้ำบางส่วนจะไหลไปรวมกับแม่น้ำสายอื่น แต่ทั้งหมดล้วนไหลไปสู่มหาสมุทรในที่สุด หลักธรรมที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง คือเรื่องของศีล หรือระดับคุณธรรม จริยธรรม ในทางพุทธศาสนา ศีลไม่ได้หมายความเพียงแค่การไม่ทำบาป แต่หมายถึงการมีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ มีความละเอียดอ่อนต่อการกระทำของตนเอง และมีความรับผิดชอบต่อทุกคำพูด ทุกการกระทำ เมื่อเราพัฒนาศีลของเราขึ้น จิตใจของเราก็จะละเอียดอ่อนมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่เคยมองข้าม เริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เคยทำได้อย่างง่ายดาย เริ่มตั้งคำถามกับการกระทำของตนเองมากขึ้น และเมื่อจิตใจเราเปลี่ยนไปในลักษณะนี้ เราก็จะเริ่มรู้สึกไม่เข้ากันกับคนที่ยังอยู่ที่เดิม ลองนึกภาพว่า เรากำลังปีนภูเขา ตอนแรกเราปีนไปพร้อมกับเพื่อนหลายคน ทุกคนช่วยเหลือกัน ให้กำลังใจกัน แต่เมื่อปีนไปเรื่อยๆ บางคนก็เริ่มเหนื่อย บางคนตัดสินใจหยุดพักผ่อน บางคนเลือกที่จะเดินลงมา และบางคนก็ยังคงเดินต่อไป ระหว่างทางเราอาจต้องพบกับคนใหม่ที่กำลังเดินมาในทิศทางเดียวกัน และค่อยๆเดินไปด้วยกัน การปีนภูเขาในที่นี้ก็คือการพัฒนาตนเอง การเดินบนเส้นทางของธรรมะ ไม่มีใครผิดหรือถูก ทุกคนมีจังหวะของตนเอง มีความพร้อมของตนเอง และมีเป้าหมายของตนเอง การที่บางคนเลือกจะไม่เดินต่อ ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ดีพอ แต่หมายความว่าพวกเขายังไม่พร้อม หรืออาจจะมีเส้นทางอื่นที่เหมาะกับพวกเขามากกว่า และในทำนองเดียวกัน การที่เราเลือกจะเดินต่อไป ก็ไม่ได้หมายความว่าเราดีกว่าใคร แต่หมายความว่าเรามีความพร้อม และมีความปรารถนาที่จะพัฒนาตนเองต่อไป การแยกทางกันจึงไม่ใช่เรื่องเศร้า แต่เป็นเรื่องธรรมชาติของการเดินทาง ในชีวิตประจำวัน เราจะสังเกตได้ว่า คนที่เรารู้สึกสบายใจด้วย คนที่เราอยากจะอยู่ด้วย มักจะเป็นคนที่มีค่านิยม มีความคิด และมีวิธีดำเนินชีวิตที่ใกล้เคียงกับเรา ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกอย่าง แต่มีแก่นสำคัญที่สอดคล้องกัน เหมือนเครื่องดนตรีหลายชิ้นที่บรรเลงในคีย์เดียวกัน แม้จะมีเสียงที่ต่างกัน แต่เมื่อบรรเลงพร้อมกันก็กลมกลืนไพเราะ แต่เมื่อใดที่คีย์ของเราเปลี่ยนไป ในขณะที่อีกฝ่ายยังบรรเลงในคีย์เดิม เสียงดนตรีที่ออกมาก็จะไม่กลมกลืนอีกต่อไป อาจฟังดูไม่ผิดหูนัก แต่ก็ไม่ไพเราะเหมือนเดิม และยิ่งเวลาผ่านไป ความไม่กลมกลืนนี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อีกต่อไป หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมเราไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์เก่าๆไว้ได้ แม้ว่าเราจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม คำตอบอยู่ที่พลังงานและความสั่นสะเทือนของจิตใจ เมื่อเราพัฒนาตัวเอง จิตใจของเราจะมีความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ละเอียดอ่อนขึ้น และต้องการสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการเติบโตนั้น ลองนึกภาพว่าเราเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่กำลังเติบโต ตอนเป็นต้นกล้า เราอาศัยอยู่ในกระถางเล็กๆ พร้อมกับต้นกล้าอื่นๆ ทุกต้นเติบโตไปด้วยกัน แบ่งปันน้ำและอาหารเดียวกัน แต่เมื่อเราเริ่มโตขึ้น รากของเราก็ต้องการพื้นที่มากขึ้น ต้องการดินที่ลึกขึ้น ถ้าเรายังคงอยู่ในกระถางเดิม เราก็จะไม่สามารถเติบโตได้เต็มที่ รากจะขดกันเอง ต้นไม้จะแย่งกันใช้ทรัพยากร และในที่สุด ทุกต้นก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ดี การย้ายออกจากกระถางเดิม การปลูกลงดินในสถานที่ใหม่ มันไม่ได้หมายความว่า เราไม่รักกระถางเดิม หรือต้นไม้อื่นที่เคยอยู่ด้วย แต่มันหมายความว่า เราต้องการเติบโต และการเติบโตนั้น ต้องการพื้นที่และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม บางครั้ง การจากลาจึงเป็นเรื่องจำเป็น เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้เติบโตไปตามทางของตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องกัลยาณมิตร หรือเพื่อนที่ดี ว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ในการเดินทางบนเส้นทางแห่งธรรม กัลยาณมิตรไม่ได้หมายความว่า คนที่อยู่ด้วยแล้วสนุก หรือคนที่ทำให้เรามีความสุขเพียงชั่วคราว แต่หมายถึง คนที่ช่วยให้เราเติบโตในทางที่ดีขึ้น คนที่เป็นแรงบันดาลใจ คนที่เตือนเมื่อเราหลงผิด และคนที่ร่วมเดินไปบนเส้นทางแห่งความดีงามพร้อมกับเรา เมื่อเรามีสติมากขึ้น เราจะเริ่มมองเห็นว่า คนบางคนในชีวิตเรานั้นไม่ได้เป็นกัลยาณมิตร แต่กลับเป็นปาปมิตร หรือเพื่อนที่ไม่ดีที่ดึงเราลงสู่ความมืดมน ทำให้เรากลับไปทำในสิ่งที่เราพยายามจะเลิก หรือทำให้เรารู้สึกหนักใจทุกครั้งที่ได้พบ การรู้ตัวนี้ไม่ใช่เพื่อไปตัดสินว่าคนคนนั้นไม่ดี แต่เพื่อให้เรารู้ว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่เหมาะสมกับเราในขณะนี้แล้ว และเมื่อเรารู้ว่าความสัมพันธ์บางอย่างไม่เหมาะสมแล้ว สิ่งที่ธรรมะสอนเรา คือการปล่อยวางด้วยเมตตา ไม่ใช่การปฏิเสธหรือดูถูกอีกฝ่าย ไม่ใช่การโกรธแค้นหรือผูกพยาบาท แต่เป็นการยอมรับว่า แต่ละคนมีเส้นทางของตนเอง มีจังหวะของตนเอง และที่สำคัญคือ มีกรรมของตนเองที่ต้องรับผิดชอบ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดขาดหรือทำร้ายกัน แต่หมายความว่า เราค่อยๆถอยห่างออกมา ให้พื้นที่แก่กันและกัน หยุดความคาดหวัง หยุดการยึดติด และให้อิสระแก่ทั้งสองฝ่ายได้เดินทางต่อไป บางครั้ง การปล่อยวางอาจทำให้เราเจ็บปวดในช่วงแรก เพราะเราคุ้นเคยกับการมีคนคนนั้นอยู่ในชีวิต แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะรู้สึกเบาใจขึ้น รู้สึกมีพื้นที่ในการหายใจมากขึ้น และรู้สึกว่า ชีวิตเราเริ่มเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ดีขึ้น ธรรมะสอนเราว่า อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ความสัมพันธ์ทุกอย่างก็มีวันเริ่มต้น และมีวันสิ้นสุด การยอมรับความจริงข้อนี้ จะทำให้เราไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ใดมากเกินไป ไม่คาดหวังว่า ใครจะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิต และไม่โทษตัวเองเมื่อความสัมพันธ์บางอย่างต้องจบลง การเข้าใจเช่นนี้ จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยความสงบและเข้าใจ ความจริงอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือ การที่คนคนหนึ่งเดินออกจากชีวิตเรา ไม่ได้หมายความว่า เวลาที่เราใช้ร่วมกันนั้นไร้ความหมาย ทุกคนที่เคยเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะอยู่นานหรือสั้น ล้วนมีบทบาทในการสอนบทเรียนบางอย่างให้กับเรา บางคนมาสอนให้เรารู้จักความรัก บางคนมาสอนให้เรารู้จักความเจ็บปวด บางคนมาสอนให้เรารู้จักการให้อภัย และบางคนมาสอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย การที่เรามาพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่พาเรามาพบกัน อาจเป็นเพราะเรามีกรรมร่วมกันในอดีต อาจเป็นเพราะเรามีบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ร่วมกัน หรืออาจเป็นเพราะเรามีหน้าที่ที่ต้องช่วยเหลือกันและกัน และเมื่อเหตุปัจจัยนั้นสิ้นสุดลง การจากลาก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติ บางครั้งการที่คนคนหนึ่งออกไปจากชีวิตเรา กลับทำให้เราเติบโตได้มากกว่าตอนที่เขาอยู่ เพราะเมื่อเขาจากไป เราจึงมีพื้นที่ว่างที่จะเติมด้วยสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสที่จะค้นพบตัวเองในมุมใหม่ มีเวลาที่จะหันกลับมามองตัวเองอย่างลึกซึ้ง และมีพลังที่จะก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ต้องแบกภาระจากอดีตไปด้วย แต่การปล่อยวางนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะกับคนที่เคยมีความหมายกับเรามาก เราอาจต้องผ่านขั้นตอนของความเศร้าโศก ความโกรธ ความสับสน และการต่อรองกับตัวเองหลายครั้ง เราอาจตั้งคำถามว่า ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมความสัมพันธ์ที่ดีต้องจบลง ทำไมเราไม่สามารถทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้ ธรรมะสอนเราว่า ความทุกข์เกิดจากความยึดติด เมื่อเรายึดติดกับความสัมพันธ์ ยึดติดกับความคาดหวัง ว่าคนคนนั้นจะต้องอยู่กับเราไปตลอด เมื่อสิ่งที่เรายึดติดนั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือหายไป เราก็จะทุกข์ แต่ถ้าเราสามารถปล่อยวางความยึดติดนั้นได้ ยอมรับว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย และทุกอย่างไม่เที่ยง เราก็จะสามารถผ่านพ้นความทุกข์นั้นไปได้ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมหรือทำเป็นไม่สนใจ แต่หมายความว่าเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เราขอบคุณสำหรับเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน เราให้อภัยทั้งตัวเองและอีกฝ่ายสำหรับสิ่งที่ผิดพลาด และเราปล่อยให้แต่ละคนเดินไปตามทางของตนเองด้วยความสงบ บางครั้งการปล่อยวางอาจต้องใช้เวลานาน อาจต้องผ่านความเจ็บปวดหลายครั้ง อาจต้องหลั่งน้ำตามากมาย แต่ทุกหยดน้ำตานั้นคือการชำระล้างจิตใจ ทุกความเจ็บปวดนั้น คือการเรียนรู้ และทุกครั้งที่เราปล่อยวาง เราก็จะเข้มแข็งขึ้น เบาใจขึ้น และมีพื้นที่มากขึ้นสำหรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา เมื่อเราปล่อยวางได้แล้ว เราจะเริ่มเห็นว่า การที่คนคนนั้นออกไปจากชีวิตเรา กลับเป็นของขวัญที่ธรรมะมอบให้ มันเปิดทางให้คนที่เหมาะสมกว่า คนที่สอดคล้องกับพลังงานปัจจุบันของเรามากกว่าได้เข้ามา มันให้โอกาสเราได้เติบโตและพัฒนาตัวเองในระดับที่สูงขึ้น และที่สำคัญที่สุด มันสอนให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตว่า ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง และเป็นไปตามเหตุปัจจัย กรรมไม่ได้ทำงานเพื่อลงโทษใคร แต่ทำงานเพื่อจัดเรียงทุกสิ่งให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด คนที่ไม่เหมาะกับเราจะถูกคัดออกไป ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ดีพอ แต่เพราะพวกเขาไม่ใช่คนที่เหมาะสมสำหรับเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่ และในทำนองเดียวกัน คนที่เหมาะสมกับเราก็จะถูกดึงดูดเข้ามาโดยธรรมชาติ เมื่อเราเข้าใจหลักการของกรรมที่คัดคนในชีวิตเราแล้ว สิ่งที่เราควรทำต่อไป คือการเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับคนที่เหมาะสมที่จะเข้ามา และนั่นเริ่มต้นจากการพัฒนาตัวเราเองให้ดีขึ้นทุกวัน การพัฒนาตนเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนอื่น แต่หมายถึงการขัดเกลาจิตใจ การทำความสะอาดพลังงานภายใน และการยกระดับจิตสำนึกของเราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง หนึ่งในวิธีที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาตนเองคือการรักษาศีล ศีลในที่นี้ไม่ใช่เพียงแค่การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ แต่หมายถึงการมีความละเอียดอ่อนในการดำเนินชีวิต การระมัดระวังในทุกคำพูด ทุกความคิด และทุกการกระทำ เมื่อเรามีศีลที่ดี จิตใจของเราก็จะมีความบริสุทธิ์ มีความสงบ และมีพลังงานที่สะอาด พลังงานนี้จะดึงดูดคนที่มีศีลในระดับเดียวกันหรือสูงกว่าเข้ามาหาเรา อีกวิธีหนึ่งคือการเจริญสติ การมีสติในทุกขณะจิตจะทำให้เราตระหนักรู้ว่าเรากำลังทำอะไร กำลังคิดอะไร และกำลังรู้สึกอย่างไร เมื่อเรามีสติ เราจะไม่ถูกพาไปโดยอารมณ์ ไม่ตกเป็นเหยื่อของความคิดลบ และไม่กระทำสิ่งที่จะทำให้เราเสียใจภายหลัง สติจะช่วยให้เราเห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจน รวมถึงการมองเห็นว่า ใครเป็นคนที่เหมาะสมกับเรา และใครเป็นคนที่ไม่เหมาะสม การเจริญเมตตาก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การมีเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น จะทำให้จิตใจของเราอ่อนโยน อบอุ่น และเปิดกว้าง เมื่อเรามีเมตตา เราจะไม่ตัดสินผู้อื่นอย่างรุนแรง ไม่ผูกพยาบาทกับคนที่ทำร้ายเรา และไม่โทษตัวเองสำหรับสิ่งที่ผ่านไป เมตตาจะทำให้เราสามารถปล่อยวางได้ง่ายขึ้น และเปิดใจรับคนใหม่ได้อย่างไม่มีเงื่อนไข นอกจากนี้ เราควรรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง การรู้จักตัวเองหมายถึงการเข้าใจว่า เรามีจุดแข็งอะไร มีจุดอ่อนอะไร มีความต้องการอะไร และมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไร เมื่อเรารู้จักตัวเองดี เราจะสามารถเลือกคนที่เหมาะสมกับเราได้ดีขึ้น จะไม่ยอมรับแค่ใครก็ได้ที่เข้ามาในชีวิต แต่จะเลือกคนที่สอดคล้องกับค่านิยม เป้าหมาย และทิศทางที่เรากำลังเดินไป การพัฒนาตนเองยังรวมถึงการเลือกสิ่งแวดล้อมที่ดี การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยพลังงานบวก อยู่กับคนที่มีจิตใจดีงาม อ่านหนังสือที่สร้างสรรค์ ฟังธรรมะที่เป็นประโยชน์ สิ่งเหล่านี้จะช่วยยกระดับพลังงานของเราขึ้น และเมื่อพลังงานของเราสูงขึ้น เราก็จะดึงดูดคนที่มีพลังงานสูงเข้ามาหาเราเช่นกัน ที่สำคัญคือ เราต้องอดทนและเชื่อมั่นในกระบวนการ การพัฒนาตนเองไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันต้องใช้เวลา ต้องใช้ความมุ่งมั่น และต้องผ่านการทดสอบหลายครั้ง บางครั้งเราอาจรู้สึกท้อแท้ อยากจะยอมแพ้ หรือสงสัยว่าทุกอย่างที่ทำมันคุ้มค่าหรือไม่ แต่เชื่อเถอะว่าทุกความพยายามของเรานั้นไม่เสียเปล่า มันกำลังสร้างรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคตที่ดีกว่า เมื่อเราพัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ได้มีแค่การที่คนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา แต่ยังรวมถึงการที่เราเองก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหัศจรรย์ เราจะพบว่าตัวเราเองมีความสุขมากขึ้น แม้จะอยู่คนเดียว เราจะรู้สึกสงบภายในมากขึ้น แม้จะเผชิญกับปัญหา เราจะมีพลังในการเผชิญหน้ากับความยากลำบากมากขึ้น และเราจะมีความเข้าใจชีวิตในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น การที่คนบางคนออกไปจากชีวิตเรา และคนใหม่เข้ามาแทนที่ มันเป็นเหมือนกับการที่ใบไม้เก่าร่วงลง เพื่อให้ใบใหม่งอกขึ้นมา มันเป็นวัฏจักรธรรมชาติของชีวิต มันเป็นการทำงานของกรรมที่กำลังจัดเรียงทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ เราไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องกลัว และไม่ต้องต่อสู้กับมัน เพียงแค่เราไหลไปกับมัน เรียนรู้จากมัน และไว้วางใจในธรรมะที่กำลังนำทางเรา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายความว่า ความสุข ความสงบ และความสมบูรณ์ของชีวิตเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เมื่อเราพัฒนาตัวเองให้แข็งแรง มั่นคง และเต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมะ เราก็จะสามารถเดินไปบนเส้นทางชีวิตได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะมีใครอยู่เคียงข้างหรือไม่ก็ตาม ถ้าจะให้สรุปทุกอย่างที่เราได้พูดคุยกันมาวันนี้ในประโยคเดียว นั่นก็คือ การที่คนบางคนเดินออกจากชีวิตเราไม่ใช่เรื่องเศร้า แต่เป็นการทำงานของกรรมที่กำลังจัดเรียงทุกอย่างให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อให้ทุกคนได้เติบโตไปตามเส้นทางของตนเอง เราได้เรียนรู้ว่า กรรมทำงานเหมือนแม่เหล็ก ที่ดึงดูดคนที่มีพลังงานคล้ายกันเข้ามาหากัน เมื่อเราพัฒนาตัวเอง เมื่อเรายกระดับจิตใจของเราขึ้น พลังงานของเราก็เปลี่ยน และคนที่เคยเข้ากันได้ ก็อาจจะไม่เข้ากันอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เรื่องผิดพลาด แต่เป็นสัญญาณว่าเรากำลังเติบโต เราได้เรียนรู้ว่าศีลและระดับคุณธรรมของเราเป็นตัวกำหนดว่าเราจะดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในชีวิต คนที่มีจิตใจดีงาม จะดึงดูดคนที่ดีงามเช่นกัน และคนที่เต็มไปด้วยพลังงานลบ ก็จะดึงดูดคนที่มีพลังงานลบเข้ามา ดังนั้น หากเราต้องการให้คนดีๆเข้ามาในชีวิต เราต้องเริ่มจากการทำให้ตัวเราเองเป็นคนดีก่อน เราได้เรียนรู้ว่าทุกความสัมพันธ์เกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย และเมื่อเหตุปัจจัยนั้นสิ้นสุดลง การจากลาก็เป็นเรื่องธรรมชาติ การยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง จะนำมาซึ่งความทุกข์ แต่การปล่อยวางด้วยความเข้าใจ จะนำมาซึ่งความสงบและเสรีภาพ และเราได้เรียนรู้ว่า การพัฒนาตนเองคือกุญแจสำคัญที่สุด เมื่อเรามีศีล มีสติ มีเมตตา รู้จักตัวเอง และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี เราจะดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตโดยธรรมชาติ แล้วเราจะนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร ผมมีก้าวเล็กๆ ที่ทุกท่านสามารถลองทำได้ตั้งแต่วันนี้ ก้าวแรก สำรวจความสัมพันธ์ในชีวิตของเรา ลองถามตัวเองว่า คนที่เราใช้เวลาด้วยในแต่ละวัน พวกเขาทำให้เรารู้สึกอย่างไร หลังจากที่ได้พบปะกับพวกเขา เรารู้สึกเบาใจหรือหนักใจ รู้สึกมีพลังหรือหมดพลัง รู้สึกอยากจะพัฒนาตัวเอง หรือรู้สึกถดถอย หากมีคนที่ทำให้เราหมดพลังอยู่เสมอ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า ความสัมพันธ์นั้นต้องการการปรับเปลี่ยน ไม่จำเป็นต้องตัดขาดทันที แต่อาจต้องลดการติดต่อลง หรือเปลี่ยนรูปแบบของความสัมพันธ์ ก้าวที่ 2 ฝึกการปล่อยวางด้วยเมตตา หากมีคนที่กำลังจะออกไปจากชีวิตเรา หรือมีความสัมพันธ์ที่กำลังจะจบลง ลองฝึกปล่อยวางด้วยความเข้าใจว่านี่คือเรื่องธรรมชาติ ขอบคุณสำหรับเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน ให้อภัยทั้งตัวเองและอีกฝ่าย และอวยพรให้พวกเขาพบกับความสุขบนเส้นทางของพวกเขา การฝึกนี้จะทำให้เราสามารถปล่อยวางได้ง่ายขึ้น และไม่แบกภาระจากอดีตไปด้วย ก้าวที่ 3 พัฒนาตัวเองทุกวัน ไม่ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ เพียงแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นตื่นขึ้นมาแล้วนั่งสมาธิสัก 5 นาที ฝึกพูดจาอย่างมีสติ ฝึกคิดดีกับทุกคนที่เจอ สิ่งเล็กๆเหล่านี้จะสะสมเป็นพลังใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ ก้าวที่ 4 ไว้วางใจในกระบวนการของธรรมะ เชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผล เชื่อว่ากรรมกำลังทำงานเพื่อความดีของเรา และเชื่อว่าหากเราพัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง สิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราเอง เราไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องฝืนเอา เพียงแค่เราเตรียมตัวเองให้พร้อม และปล่อยให้ธรรมะจัดการที่เหลือ จงจำไว้ว่า กรรมจะคัดคนที่ไม่ใช่ออกไป เพื่อเปิดทางให้คนที่ใช่เข้ามา และที่สำคัญที่สุด กรรมจะพาเรากลับมาหาตัวเราเองที่แท้จริง หากเราเข้าใจเรื่องนี้ เราก็จะไม่ต้องทุกข์กับการจากลาอีกต่อไป แต่จะมองเห็นมันเป็นโอกาสในการเติบโต และพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น จากเรื่องราววันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับแรงบันดาลใจในการมองชีวิตและความสัมพันธ์ในมุมใหม่ หากท่านชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟัง และกดติดตามช่องนิทานธรรม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในบทสนทนาหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีจิตใจที่สงบ และพบกับคนที่เหมาะสมในชีวิต สวัสดีครับ